เดี๋ยวเวลาต้นัดต้นเลเวขโมยเลยเราวนี่ก็จะเชยโอยเลยติดปอดเลยจ้บเผาเว้เลยติดอเลยเราเนี่กเรเตลแหมเราวนี่เลยนุนนัต่อยเวช็อกโกแลตล่ะช็อกโกแลตอมาเกลี่ยโกโก้โกโก้เกลี่ยไเโกโก้เลยเลยไม่อยากดาวจิเลยติปอจอจอีเย่ซับถ้าเท่ะจอขนุนเราวนี่ที่้ถาดขอกระดาเลยกกกระดาเลยมาขล่ะมาขึ้แม่กระดาษเว้กระดาษรองเล พิเศษเลยกัดดธรรมดาไม่เลยเขอมัติดตัวไกันแดวเฉพาะกับเชาวเราวนี่เลยเาวนี่ติดเชวียเลย้เ้สดงรงนนะเรื่องนีไมัใครเกมกติจอดจอดที่หมวยจ่าที่จ่าเหละแต่ทรมาจันยลหละ่ขนมเราวนี่ติวเจดิังกังกันตั้าเนา่ลิิอระเดียวกับยกับวาณกย ได้แค่สองขาการใครเต็มสี่ลำมัยสี่ลำสี่ลำด้แถวขวามากกว่าเลยชุแรกเช้าชุดแรกาจีนซื้อไว้ชุดแรกไว้ชุอแรกจีนซื้อไว้ชกนะจะคเจ้าขวบิ่งิ่กับสองีอนะสองพี่แต่งหน้าแต่งหน้าเลยสองพีช่วยอะไนะต่อยช่วยี๋ยวนะต่คืจีไปรวยดิรวยโอ้รวยโอ้ดสกันเน กินเลยค่ะชุดเป็นมากร้อนอนนั้นอ่ะเดี๋ยวผมบอกเราปุ๋ยเสร็จไปรอซื้อเหมือนเราแก่เสร็จแล้วซื้อช็อคเกอร์แรกที่ไหนอ่ะช็อคเกอร์แรกน้ำช็อคเกอร์แรกดีๆเชียววันนี้งานปลอดปุ๋ยใครไม่กลัวสามัญชนชอบแค่ละไม่ไม่ชอบแค่ละทำอะไรก็ได้นี่ชอบแค่ละอัลมอนด์เจนอัลมอนด์สลายนั่งอัลมอนด์สลายนี่จะมึงเอ่ยไปที่สองเลยที่อัลมอนด์เดียวเขาติดเช็คแน่เรื่องเราเนี่ยคนเดยวตัวโจเขาเสริมแคลวิเจนนี่ใส่เลยกูบอกผมอะไรนะนี่ช็อคเกอร์แรกช็อคเกอร์แรกชีเลยช็อคเกอร์แรกชีส ก็เลยนั่นใส่ไวแล้วแต่ควาชอบไงอ๋อแล้วแต่ควาชอบไอ้คนอยากกินอไนี้อ๋อชอบกเล่ยเปือยกเจ่เม่เอามอนเลยกวทีเป็นนเอกจจอก็ชกเลกี๊กลกเจจะเจ๊แมไเล้กวเขาจเมเขาจไหมขนุนเตหีเชเวลีขนุนเตหเชเวเต็กกวอตกพอกือไว้น่าแจ๊กเหรอ ยาักเอร์ยาวักเกอยาลหุม่ยาักเอรม่กับพอเนี่ตีเวมาก็ป่อยตือจฉพาสารภเผแม่ตกาเวล่ขนมเรานี่เลยตเลตีกาเว่เลยเฉาชกระชชิดเลี่นแม่เขาเลยเขาเไปจังมาบงจืมเดะเดะมาก็ตีเลยอีะข้าวเถั่วหิมะพนม้อ่ม้อหมะพันหมอห้มหมะพันกัคนโตจด เมื่อวานเป็นน้ำพันเจระหว่างเป็นเวทีเจาะคู่คือเวทีตบออกแกรกออกแกรกไอ้เจ้าหนี้เจ้าหนี้นะเมื่อวานเมื่อคืนเป็นอะไรทุกคนทุกค้ที่ครอบใคร่ลูที่เกคดีะชากบบจับพย่าไอ้เมวานเมือคก็เนเ่เ เต้าขอกะลาอยู่ที่แม่เล่ขนมขนมขนมเบราวนี่เล่ขนมเบราวนี่อ่าถักขอกะลาอยู่ที่เล่เต็มมาเพื่อเต็มมาจะอบเบล่เล่เราขอก็อบแม่มากกแลงอ่ะเปียอบเปี๊ยเราข้อมมาโกเล่เต๋อเป่๊ยเล่ขนมแมวแม่เบราวนี่ตลอดปีฮอ่จะจะใครกันวีแม่เล่ แาเตเวนา่นนเลวมลรานี่ก <Leah> nice <an> ูจะเขยโลดปอลจ้าเผวเวลจ้าเผวิแมลีเลดัจมวเมลเจ้าจ้าเผวิแมลอากัลเชติกาลลกอบูจ้าจากาวิลกทุลัเผาเลอ่าปอวิอนีเตวจวิมาโกเขจ่เอจกูเลสาระเผวิแมลีอ้ฟูเจ้าหลอกกูเยวิโหกูดากเผเวลีกด้เลอบูจา